อ่ะ
สวัสดีครับผม นาย Korakot Thubtimdam วันนี้จะพวกผมจะมารีวิวห้องสมุดนะครับ แล้วก็นี่ครับ แล้วก็เอาหนังสือที่ยืมมาไปคืนนะครับผมไปกันเลย let's go ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นสองนะครับ เราจะมาคืนหนังสือที่เรายืมไปกันนะ ไปกันเลย
ครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องสมุดแล้วนะครับ ก็จะมี หนังสือมากมายครับ แบ่งออกไปก็จะมี ประเภท นักเศรษฐศาสตร์ด้วยนะครับ นะครับ ก็จะมี พวกเกี่ยวกับหนังสือก็เขาแยกเป็นหมวดหมวดเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นพวก ภาษาไทยนะครับโซนนี้ แล้วก็ โซนนี้น่าจะภาษาไทยครับนี่นะครับ
นี่นะครับ ห้องสมุดก็จะมีพวก หลายหมวดหมู่นะครับ ที่ให้เราเลือกอ่านนะครับ อยู่ในมหาลัยของเรานะครับ ก็เป็นหมวดหมู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เทคนิค ติวข้อสอบนะครับ หลายอย่างครับมาครับ มา เราสามารถยืมได้ด้วยนะครับ ยืม กำหนดก็คือสิบวันนะครับ เรามาคืนเราสามารถยืมได้ก็จะไปหาเจ้าหน้าที่ ยืมหนังสือได้นะครับ เอาไปบ้านก็ได้นะ ก็เป็นที่นั่งเล่นก็จะมีนะครับ ที่นั่งเล่น มาดูที่นั่งเล่นกัน ครับ ได้มีที่นั่งเล่น เราสามารถมานั่งเล่นได้นะครับ